คบมาเกือบสิบปีคนไม่รู้ โฉมหน้าแฟนตัวจริงแม่แก้ว ปลูกต้นรักตำนานพระเอกกับนางรอง เป็นอีกหนึ่งพระเอกช่องสามที่มีผลงานละครให้ได้ติดตามชมกันอย่างต่อเนื่อง สำหรับเพื่อนคณิน ที่ตอนนี้กำลังมีละครเรื่อง อีบัวกับไอ้ขวัญ ประกบคู่กับนางเอกคนสวย เดนิส เจลิสชา ซึ่งหลายคนก็ยังไม่รู้ นอกจากงานแล้ว หนุ่มเพื่อนยัง lucky in love แบบสุดๆ เพราะตอนนี้กำลังปลูกต้นรักอยู่กับซีน ภัสรากร หรือแม่แก้ว ลูกสาวของเบลล่าในละครเรื่องพรหมลิขิตที่เพิ่งจบไปได้ไม่นาน ความหวานของคู่นี้แม้ว่าไม่ค่อยได้เห็นออกสื่อบ่อยนัก แต่ชีวิตจริงหวานฉ่ำสุดๆ เพราะเมื่อไม่นานมานี้ก็มีตาดีเห็นทั้งคู่ควงกันไปทานข้าวร้านดังที่ห้าง ย่านงามวงวาน แม้ว่าจะไปกันหลายคน แต่คู่นี้บอกเลยว่าตัวติดกันหนึบเลย